หาเห็ดมาได้แค่นี้เลยค่ะ แล้วก็พากันกินข้าวเที่ยงกัน เดี๋ยวไปหากันอีกหรือเปล่าไม่รู้
นี่นี่มาโพสมาโพสของยายนุ่น
จะไปอีกไหมเนี่ย
นี่ยายเทศมาโพสอันนี้ยายเทศ
โอ้ยพากันได้เยอะเลยเนี่ย อันนี้ของยายแหม่มโอ้ได้ตังหลายเด้เนี่ยโอ้อ้วยละละงกละงอก
เนี่ยทมอยู่เนี่ยนี่ทมอยู่ไหน
ว้ายได้กระโงกใหญ่เท่อ้ว
เนี่ย
นี่มามามาเอาขอ้งยายเบือนด้วย
โอ ท่านผู้ชมเด้อดู
อืมของยายเบิ้ลของยาย
แดง
โอ้ของยายเบือนได้อันทูสวยจัง
เบิ้ล
นี่สีแดงนี่ชมพู
อุ้ยน้ำหมาก
อ่ะอ่ะอ่ะ
อุ้ยน้ำหมากสวย
อ่ะของยายนวลนี่
อันนี้ของยายเบือนหนูได้น้ำหมากใหญ่มากสวยมาก
ส่ง
อันนี้ของยายนวลเออได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยอุคนละ
ใครอยากได้ก็มามามา
อันนี้ของยายมอม นี่ของใคร
ของยายงวนของยาย
ของยายงูสงวนเออ
หอมเรียราจุยครีม
ได้เยอะเหมือนกันเนี่ย
ไอ้ของยายเทศอยู่ไหน
ราโทโม
พากันหนอไลฟ์สด พากัน <laughs> พากันกินข้าวเที่ยงกันเด้อเนี่ยมหาประเสริฐ
เพลงเฮ้ย
มาจากหาเห็ดหาเห็ด
ใจกลางเฮ้ย
ทางโน้นก็ คุยโทรศัพท์หา
เห็นถ้ายายนุ่นค่ะที่โมแต่เป็นไงตรองอันนี้ก็แบเฮ้ยนี่หนู
ค่อยเถอะ
เบ้เฮ้ย
ใหญ่ คนละเอียดใช้ประมาณโมงเหรอ
เบ้เฮ้ยโต๊ะตบเตี้ยเต้าบะรัวเต้เวียละเงียบ
เที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่ง
อ่า
เที่ยงครึ่ง
พอแล้ว
อ่ะทางนี้ก็พอกินแล้วเฮากลับบ้านก็ได้อ่ะเรากลับบ้าน
จ้ะ บ้านเลยไม่ต้องหาหรอก
อ่ะท่านผู้ชมกลับบ้านแล้วเด้อพอแล้วได้คนละเกียร แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่จุ๊บจุ๊บ
ได้จ้ะ